ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
รัฐบาลและทหารเขมรจนตรอก เจอกองทัพไทยโหด ล่อติดกับดัก รอวันดีเดย์กองกำลังบุรพาภาคหนึ่งเข้าประจำที่ ขณะที่ภาคสองพร้อมหมดแล้ว จากกรณีที่นายกกัมพูชายินดีกับนายอนุทินท่ามกลางความขัดแย้งในเรื่องของข้อพิพาทชายแดน ขณะที่ดินแดนสำคัญทั้งภาคหนึ่งและภาคสองยังคงมีการตรึงกำลังทหาร พร้อมๆกับมีการรายงานว่าฝ่ายกัมพูชากำลังย่ำแย่อย่างหนักโดยที่ฝ่ายไทยแค่รอปิดเกมเท่านั้น ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้มีการโพสต์หนังสือแสดงความยินดีกับนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีไทย เนื้อหาระบุช่วงหนึ่งว่ากัมพูชาและไทยต่างเป็นประเทศเพื่อนบ้านโดยภูมิศาสตร์และเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยกัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขกลมกลืนและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันระหว่างสองประเทศ คือความปรารถนาของประชาชนทั้งสองของเรา ด้วยจิตวิญญาณนี้ข้าพเจ้าตั้งตาคอยที่จะทำงานร่วมกับท่านอย่างใกล้ชิด เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทยให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ สร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และเปลี่ยนพรมแดนร่วมกันระหว่างสองราชอาณาจักรให้เป็นพื้นที่แห่งสันติภาพความร่วมมือการพัฒนาและความรุ่งเรืองร่วมกัน อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะจึงมีการตรวจสอบสถานการณ์ของกัมพูชาก็พบกับความน่าสนใจเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา โดยใน Facebook เดชานฤนาถได้มีการโพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาสำคัญบางช่วงระบุว่า คงเครียดกันอย่างหนัก และทำไม เอ็ม โอ ยู มันถึงจะยกเลิกไม่ได้ เรียกว่าสถานการณ์จนตรอกก็ว่าได้สำหรับกองทัพเขมรและรัฐบาลเขมรในเวลานี้บ้านหนองจานยิ่งยืดเยื้อตระกูลหุ่นยิ่งลำบาก เพราะธุรกิจสีเทาถูกปิดตายสนิท ยิ่งตอกย้ำภาพชัดเจนว่าปอยเปตกำลังจะพากันอดตายหมด ยิ่งนานยิ่งแย่ นี่คือการบีบให้ฮุนเซนต้องรีบยอมรับว่าเขมรได้บุกรุกเข้ามาอาศัยบนพื้นแผ่นดินไทยมานานมากไปแล้ว และมันควรจะจบสิ้นสักที รอบนี้โหดกว่ามาก ทั้งปิดชายแดนทั้งหมด ตัดการส่งเสบียงเข้ามาช่วยเหลือคนเขมรชั้นในทั้งวางรั้วลวดหนาม ขึงปิดตายถึงสองชั้น และเดินเกมยืดเยื้อให้เศรษฐกิจของเขมรและตระกูลหุ่นค่อยๆตายสนิทลง และความนิ่งต่อสถานการณ์ที่ทำให้เขมรลงเข้ามาติดกับดัก ทำผิดการเจรจาข้อตกลงที่เขมรได้มีการลงนามในข้อตกลง จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ไปสำเร็จเรียบร้อยแล้ว รอแค่วันดีเดย์เท่านั้น เมื่อมีคำสั่งการเคลื่อนกำลังพลของกองกำลังบุรพาเข้าประจำที่ทั้งหมด แค่รอให้สถานการณ์สุกงอม เราก็จะได้เห็นวันดีเดย์พร้อมกันของแม่ทัพทั้งสองภาค โดยภาคสองทุกอย่างดูเหมือนจะพร้อมกันหมดแล้ว ตอนนี้เขมรมีเกมอะไรก็พร้อมจะแบไตออกมาจนหมดแล้ว ขอแนะนำว่ายอมรับเงื่อนไขยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งหมด และมาสร้าง เอ็ม โอ ยู กันใหม่ และควรยอมรับแนวเขตปักแดนทางบกต่อกันที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น และยอมรับมาตราส่วนทางไมทะเลที่ไทยได้จัดขึ้นตามหลักสากล และตามแผนที่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ให้กองทัพไทยและรัฐบาลให้ยึดเป็นแนวเขตที่ถูกต้องเท่านั้น เขมรถึงจะอยู่แบบสงบสุขได้เขมรยอมรับก็รอด หากไม่ยอมรับก็พังพินาศหมดในทันที นายพลป้าเขมรควรคิดดูให้ดีๆ ก่อนที่ผีของนายสมรังสีจะบินกลับมาหลอกหลอนตระกูลตนเอง เพราะล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็ออกมาสนับสนุนกองทัพไทยอย่างเปิดเผยแล้ว ในขณะที่จีนเวียดนามก็ไม่อยากจะเข้ามายุ่งกับข้อพิพาทของไทยกับเขมรกันแล้ว เพราะเหตุผลก็คือกองทัพไทยได้ทำถูกต้องตามหลักสากลครบทั้งหมด และเดินเกมการทหารที่เป็นกลางมาตลอด สำคัญที่สุดภาพของกองทัพไทยไม่เคยไปรังแกประเทศเล็กๆอย่างเขมร แต่เป็นเขมรเองที่ห้าวเป้งและคิดอยากจะเข้ามายึดดินแดนของไทยแบบไม่เคยประมาณตนเอง แถมยังคิดฉ้อโกงเอาแผ่นดินไทยที่เคยใช้เป็นที่พักพิงของพวกเขมรอพยพมาก่อน จนหลายชาติเขาเอื่อมระอากันหมดแล้ว ชัยชนะอยู่แค่ปลายจมูก ถ้านายอนุทินไม่สามารถเปิดศึกเอาชนะกองทัพของเขมรได้แบบง่ายๆ ก็ไม่ควรเกิดมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เบื้องลึกบวรศักดิ์นั่งรองนายกคุมกฎหมาย อดีตบิ๊กข่าวกรองเตือนอนุทิน อย่าเอารัฐมนตรีสีเทา จัดการเขมรยกเลิก เอ็ม โอ ยู สอง ฉบับ จากที่มีการรายงานถึงการจัดโผคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลนายอนุทิน โดยหลายตำแหน่งค่อนข้างที่จะนิ่งแล้ว ขณะที่เก้าอี้สำคัญก็ยังไม่มีความชัดเจน ซึ่งก็มีเสียงเรียกร้องไม่เอารัฐมนตรีสีเทา พร้อมกับคำเตือนระวังจะตกม้าตายหลุดนายกรัฐมนตรีซ้ำรอยคนอื่นที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ค่ะ แปด กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด มีรายงานความคืบหน้าการจัดทำรายชื่อคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งยังไม่มีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพราะยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งมีรายงานว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้เก้าอี้รัฐมนตรี สิบสอง ที่นั่งรวมถึงโควต้าคนนอกขณะที่พรรคกล้าธรรมได้ เจ็ด เก้าอี้โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมได้นั่งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่หลายฝ่ายจับตานั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นโควต้าคนนอกจะมีชื่อของพลเอกสุพจน์มาลานิยมอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคาดการณ์ว่าพลเอกณัฐอินทรเจริญอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมและกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แกนนำพรรคภูมิใจไทยที่ทาบทามให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโนอดีตประธานกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญมารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายด้วยนอกจากนี้เพื่อเป็นการเสริมหน้าตาคณะรัฐมนตรีได้มีความพยายามที่จะเชิญคนนอกที่มีโปรไฟล์ดีมารับตำแหน่งรัฐมนตรีหลายคนเช่นครม.เศรษฐกิจที่มีประวัติทั้งทางด้านการศึกษาและการทำงานดีด้านตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหลังจากที่มีการรายงานว่าเป็นระดับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามยศพลตำรวจโทก็ปรากฏชื่อของสองนายตำรวจได้แก่พลตำรวจโทชาญชัยพงษ์พิชิตและพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์อย่างไรก็ตามค่ะในวันเดียวกันนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้มีการโพสต์ Facebook ระบุถึงการจัดครม.ว่า อย่าตกม้าตายนายกใหม่มีเวลาแค่สี่เดือนรัฐมนตรีเลือกคนดีอย่าเอาเทาๆอย่าซ้ำรอยเศรษฐาทำผิดจริยธรรมเลือกคนเคยมีมลทินเห็นชื่อรัฐมนตรีบางคนน่าเป็นห่วงดีกว่านี้ไม่มีแล้วหรืออย่าตอบแทนบุญคุณส่วนตัวด้วยวิธีนี้มันเป็นเวลาแก้ไขปัญหาประเทศไม่ใช่เอาใจนักการเมืองที่ค้ำจุนรัฐบาลถ้าทำดีสมัยหน้าค่อยกลับมาใหม่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเช่นกันว่าอนุทินต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ คุณอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่น่าจะจำได้ว่าในช่วงที่สถานการณ์ชายแดนไทยและเขมรมีความร้อนแรงทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดหลายนายปัญหาส่วนหนึ่งคือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่เขมรเป็นฝ่ายละเมิดมาตลอดและมีโอกาสสูงมากที่ประเทศจะเสียผลประโยชน์โดยเฉพาะปัญหาแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ของเขมรและการลากเส้นไหลทวีปที่อ้อมเกาะกูดของทางฝ่ายกัมพูชา เมื่อภาคประชาชนออกมาเคลื่อนไหวเรื่องดังกล่าว พรรคภูมิใจไทยเป็นผู้เสนอญัตติให้สภาศึกษาเพื่อยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับ วันนี้คุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรี อย่าไปสนใจคำหวานผ่านตัวหนังสือของคุณมเนต พวกเราขอเรียกร้องให้คุณอนุทินรักษาจุดยืนของตนเองนั้น คือให้ครม.มีมติในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับ ตามจุดยืนของตนเองที่เคยเสนอต่อสภาหวังว่าคุณอนุทินจะยังจำจุดยืนของตนเองได้ต่อเรื่องนี้ เพราะเพิ่งผ่านมาไม่นาน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม